บ้านของพ่อ ศาสตร์พระราชา ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา กศน.อำเภอแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเปรียบเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านของพ่อ ดิฉันขอแนะนำนักศึกษาแกนนำของกศน.อำเภอแม่สอด นางสาวโม นางสาวเอติดาออง นางสาวมะเงเล และดิฉันนางสาวเจสซิมิน บ้านของพ่อเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกศน.อำเภอแม่สอด
บ้านของพ่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของศาสตร์พระราชา ตามโครงการพระราชดำริต่างๆ และหลักการทรงงานทั้ง ยี่สิบเจ็ด ข้อ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข สามหลักการ และเกิดผลลัพธ์ สี่มิติ โดยใช้สามศาสตร์ของพระราชา
สองเงื่อนไขประกอบด้วย หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ คือความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้อง และความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบวางแผน และความระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรม คือต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจ ให้มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทนมีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต สามหลักการประกอบไปด้วย หนึ่ง พอประมาณ พอเหมาะ พอดี พอควร กับสภาพของตนและองค์กร สอดคล้องกับภูมิสังคม สอง มีเหตุผล รู้สาเหตุ ทำไม เพราะอะไร รู้ปัจจัยเกี่ยวกับวิชาการ กฎหมาย ความเชื่อ ประเพณี รู้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในด้านต่างๆ กว้าง แคบ ใกล้ ไกล สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ วางแผนรอบคอบไม่ประมาท เพื่อป้องกันอันตรายหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้น สี่มิติประกอบไปด้วย หนึ่ง วัตถุ คือเห็นคุณค่าและใช้วัตถุสิ่งของเงินทอง ทรัพยากรอย่างประหยัดคุ้มค่า สอง สังคม คือเห็นคุณค่าของการอยู่ร่วมกับผู้อื่นโดยไม่เบียดเบียน และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน สาม วัฒนธรรม คือเห็นคุณค่าและร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมค่านิยม เอกลักษณ์ท้องถิ่นและความเป็นไทย สี่ สิ่งแวดล้อม มีจิตสำนึก รู้วิธีการ และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ค่ะ สามศาสตร์ประกอบไปด้วย หนึ่ง ศาสตร์พระราชา คือหลักการทรงงาน โครงการพระราชดำริ และพระราชดำริที่มีองค์ความรู้อยู่ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า สอง ศาสตร์ท้องถิ่น คือองค์ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม ศาสตร์สากล คือองค์ความรู้จากหนังสือตำราและเอกสารต่างๆ นำไปสู่คุณธรรมแปดประการ ซึ่งประกอบไปด้วย ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี และมีน้ำใจ ดังจะเห็นได้จากโครงการตามพระราชดำริ อาทิ โครงการด้านเกษตรกรรม ด้านการจัดการทรัพยากรน้ำ โครงการช่างหัวมัน โครงการฝนหลวง และโครงการอื่นๆอีก สี่พัน กว่าโครงการค่ะ
ค่ะ และในบ้านของพ่อนะคะจะประกอบด้วยข้อมูลสารสนเทศดังต่อไปนี้ และข้อมูลฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง สิบ ฐานการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ค่ะ ฐานที่หนึ่ง การเลี้ยงปลาค่ะ ฐานที่สอง การปลูกหม่อนและมะนาวในวงบ่อค่ะ ฐานที่สาม การปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ ฐานที่สี่ การปลูกพืชสมุนไพรค่ะ ฐานที่ห้า การปลูกบุกค่ะ ฐานที่หก การปลูกไม้ผลและไม้ยืนต้น ฐานที่เจ็ด การเพาะเห็ดนางฟ้า ฐานที่แปด การทำปุ๋ยชีวภาพค่ะ ฐานที่เก้า การปลูกพริกไทยและไม้เลื้อย และฐานสุดท้ายค่ะ ฐานที่สิบ เตาชีวมวลค่ะ ค่ะ ซึ่งผู้สนใจนะคะ สามารถเรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้จากสภาพจริงที่ทางกศน.อำเภอแม่สอดได้จัดเตรียมไว้ในพื้นที่จำนวน สิบ ไร่ค่ะ
และอีกส่วนคือห้องโฮมเธียเตอร์ สัตว์พระราชาค่ะ ทุกท่านสามารถเลือกเรียนการเรียนรู้ได้ตามความสนใจ โดยมีสื่อวิดีทัศน์ เช่น พระบรมราโชวาท เศรษฐกิจพอเพียง โครงการพระราชดำริ การ์ตูนแอนิเมชัน พระมหาชนก และการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในพื้นที่จังหวัดตากจำนวน เจ็ด ครั้ง ซึ่งในครั้งที่ หก วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด ทรงเยี่ยมราษฎรที่บ้านส้มปล่อย และบ้านห้วยปลาโหลด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และในครั้งที่เจ็ด วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงประกอบพิธี ตัดลูกนิมิตอุโบสถวัดเวฬุวัน และทรงเยี่ยมราษฎร ณ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่ผู้สนใจจะได้รับจากบ้านของพ่อศาสตร์พระราชา ส่วนการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษากศน.อำเภอแม่สอดค่ะ
กศน.อำเภอแม่สอด ขอขอบคุณค่ะ